บ่นั่นน่ะ ใส่หมวกนะ สบายดีป่วยเห็นนอตา <laughs> สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับกับจุชมป้าจ่อยเด้อเนาะ ไปตู้โทรมาบอกให้ไปเอามักซีดีอีกแล้วพี่น้องเนาะ ซีดีอีกแล้วสบายด
ป้าว่าไปีป้าไม่จอยปะเราบุเห็น
ไปแบะหันข้าเอ้ยเปียวกันเด้อ เด้อ เฉียดออกในขี้ลังนะลูก เฮ้ยน้ำคือบ่ออกดอก รถถีบคู่ใจอีกแล้วไป ตั้งแต่เราเปิดยังไม่เลยแวะจ้าเถื่อหันไอ้เปียว บ๊ายบายอีหยังดุ ฮึบฮึบ เฮ้ยยังหล่าหล่นน่ะล่ะ แม่นของรถเฮาบ่นั่นน่ะ
บอกคือเป็นไงบ่
ฮะ
นั่งดู
จอดบ่แม่นบ่คือปุดออกจากรถเฮานะ มาก็แวะหันค่าก่อน <laughs> ตั้งแต่เปิดยังไม่ได้แวะจะคือ
บ่แวะบ่แวะก็แวะ
สบายดี
สวย
ขายดีบ่ไหมคะ
ตาเรื่อยๆ
ไอ้นี่
สบายดีลูกสบายดี
อ๋อต้องไปตายอยากแวะอยู่นี่แท้เฮ้ยนี่บ่
สบายดีเด้อ
เนาะสบายดี ต้องงองนะ
ต้องงอก ปวดทอนก็เอิ้นหายเลยนะ
เอาไป
ทาง
ซื้อขนมไป
ทางไปใส่
สิไปหน้าได้
ไปข้างหน้าน่ะ
ไปตู้แล้วเอาบอกโทษหลานนะแล้วกินฮอดหลานแล้วหรอปะ
เออหาร้านไปเล่นน้ำ มาแล้วมา ไอ้เบิ่งเนี่ยมีว่าได้มักน่ะ ของยังบ่ค่อยลายปานใด
บ่หลายบ่นี่นะ
ลายยังมาถามมีแต่แบบไอ้นี่เด้
อืม
ขนมมีกี่อย่างเอง
<laughs> ยังเลยแวะเที่ยวว่ายังเยอะอ้วนอยู่ ไปแล้วไปซื้อขนมไปใส่ขนมนะเอาบ่ เอาบ่ขนม
กินขนมเป็นอยู่บ่นี่บ่
ยังบ่นี่ มาหน่อยมีแต่มาหน่อย
ไปก็ออกไปแดดแท้เนาะน่ะ จะงงไอ้เที่ยงบ่นี่
ใช่
โอ้ยจะพาลูกออกไปแดด
บแรดบแรดซ้ำนี่วิตามินวิตามิน
เนาะ เอาวิตามินผิวอ่ะ แต่เขาไปเบิ่งอยู่ห่างนี่ค่ะ
ผู้ไอ้นี่ไอ้นี่พาไปแต่ไปแม่ไปเบิ่งย่าอีได้จังยัง
ไปขายทองให้น้องแล้วเบิ่งค่ะมีหันโอ้ย ไปเบิ่งอยู่นางมีบ่เนี่ยมักขนาด
มาเหี่ยวมาเหี่ยวมา ฮึบ
จ้ามา
ฮึบ
เอ้ยมีเปิดเพลงค่ะไล่พอเพลงนี่
จักได้เฮ้ย บ่พูดเลย <laughs> ไอ้ ว้ายโห เออเธอก็มีหน่อยเนาะ ว่ากระไพฉันก็อย่าชื่อกระไพก่อน
เอาแม่
มีกระไพจูด
แม่ต้องให้ยังไง นะโอ้ยเพลงลูกเจ้าเพลง
<laughs>
เพลง แม่ลูกนะ
เอ้ยผ้าน้ำยังเอ้ยผ้า เอาไหม
โอ้ยสะเด็กมันออกไป
พี่น้ำพี่
โอ้ย
มาเลยเอาบ่ลูก
ออกทางทางถูก รถมาเหยียบลายหลงเลย
มีสีดำบ่
เออหาถุงมาใส่ให้วาดจังโอ้ยเนาะ
เอานี่เนาะให้พอเนาะ มาต้มง่าย
อีแม่มีแต่มีนั่นน่ะ อันนั้นนะน้ำนั่นนะขวดแก้วนะคะอีแม่ เอาให้กันขวดหนึ่งนะมัน
ว่าจะมีบ่เอามา
ก็แล้ว
เออบ่อันซาอะไร
บริษัทครับไอ้ส่งคำแพง
บ่ ยังไม่ได้ย่างบ่
ย่าง
ประตูตามน้องได้ละ
กำลังหัด กำลังหัดย่าง สองสามเก้า
โอ้อ้าเต้าหู้แท้นี่พามาห่านแม่เอ้ยเปลวหรอกป่านี่บ่ได้คิดอยากได้หยัง
มันคือจะได้อย่างแล้วเอาปกติไปห้านหมดเลยค่ะ
อืม โอ้ยจับเอาจับเอา
อ๋อคือว่าได้ขนมมันหลายอย่างแล้วเพิ่นมักอันนี้มันยังบ่มีของเล็กน้อยเป็นไร
อ่านแม่ เอากระไพแล้วนั่นล่ะกระไพเฮานะ
อาราบิดอยู่นี่ราบิดอยู่นี่ค่ะ
บาดเอาว่าบาดขนมนี่ดู เอาอยู่บ่หรือว่าบ่เอาบ่ เอาอยู่บ่
โอ้ยละแม่ นอนอยู่ค่ะก็ได้ ไป
เอ๊ะนี่บ่อยู่ว่าอยู่ดิดนะบ่ เลขออกมาเลยเท่าไรเท่าไร
เอ็ดจุดหกพัน
เจ็ดสิบหกพัน เจ็ดสิบหกตู้นี่ม่วนแท้พังหมอน้ำเรื่องอ้อยๆอยู่ <laughs> ไปลูกไป ไปสวยแล้วนี่
อยู่น้ำเอื่อยบ่ลูกดิดน้ำเอื่อยบ่
สวยแล้วปะ
ได้ดิดน้ำโมอยู่นี่แหละ
ถึงเมื่อกันนะแม่พามาลิ้นเหรอ ดินบ่ดินเอาไว้นี่บ่บ่อยากไปบ่ลูกบ่
พากันนั่งเล่นได้วานนี่ก็ได้ เออไปมาเลย
<laughs> ดินน้ำเมื่อยบ่
เอื่อยจะเอื่อยกันนี้นะเอื่อยกะ
เอ้ยไปแฮะ
ขึ้นเพื่อนจะดีเพื่อเอื่อยก็ได้
บ่ เป็นเพื่อนดีบ่
โอ้ยไปหานางเอกมาแล้ว
เออ ไปลูกไป ไปไป มันสิช่วยมันสิคำแต่นี่ไป ปั่นผ่าเออพาปั่นผ่ามาเชื่อมหน่อยมาตักผ่าได้ค่ะ ไปลูกไปพุนะพุนะเอ้ยพาไปแล้วพุนะ
อ้าว
สาวไข่
เอื้อยไข่กับไข่น้ำเอื้อย ว่าว่าโตก็ไปก่อนเอื้อยเป็นยังบ่เอื้อยไปบ่ไป
เออเปรี้ยวไข่ไข่น้ำบ่
แม่นไว้ผู้เอื้อยอะมื้ออื่นต้องไปว่าบ่อยากไปเป็นหยัง
เออ
พาสิเผาห้าน
เออ
สรุปแล้วความคิดข่อยคือตั้งห้านแล้วลูกไปไปโรงเรียนนั่นบ่ <laughs> คือจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่ามื้อนี้แหละก็ต้องไป
เอา เออจากนั้นก็ต้องไปสิ
เออแน่ๆแล้วบ่ แต่นางคนนี้เราอยากใหญ่ไว้เนาะนาง
ปีหกเดือนนะตู้
เออ
ปีหกเดือน
เกิดเกิด
ปีสองปีห้าเดือนเลย
เออ
สองปีห้ายังอีกเดือนหนึ่งก็ซ้ำกันกับน้อง
อยู่ดีอยู่ดีก็เกิดเดือนเกิดเดือนเดือนหนึ่ง
อยู่ดีก็ลื่น
เออ
อยู่ดีหันนะบ่
หันแล้ว
ปักปักเกี้ยงเลย
ยังอยู่ยังห้องเน่เน่อยู่แต่ว่าท่านได้ได้ลายมันได้
เอ อ นี่เกี้ยง เริ่มแจ้งแล้วเริ่มแจ้งแล้ว
เพิ่นสิเพิ่นสิคนรออันนี้วะนะคนรออันนี้นะ
ใช่ห้องห้องห้องนี่ดูนี่ นี่
เพิ่นบ่ว่าหรอกเพิ่นบ่เคยมาเล่น
นะเออผ้าเอานี่เนี่ยนะอ้าวเออผ้าจะเอาเนี่ยนี่ไปน้ำได้นะ จะเอาไปน้ำแน่นะ ไปน้ำแล้วนะนะ
มาเล่นน้ำฤดูเด้อจะได้มีหมู่เลยน่ะ หมู่หลายได้อยู่นี่ได้มันคืออยู่เพื่อนจะได้มีแต่หมู่แบบรุ่นใหญ่ๆ
มูรุ่นรุ่นตั้มอ่ะนะรุ่นแปลกบ่ค่อยเดือนะ
แม่น
รุ่นกินตั้มอ่ะนะ
รุ่นต่ำรุ่นย่ำหุ่นบ่
เออไปลูกป้าป้าป้า
อ้าวเพิ่นน่ะเอ้าหายแล้วผู้ชายว่านะบ่
ว้าอยากไปน้ำประตูบ่นะ
เออมาประตูเพิ่น
เอ้ยเข้าไปแล้วฮะ
โอ้ยแต่ช่างแท้เฮ้ยชบเนื้อกระตอเนาะ บอกลูกพอดีเห็นบอก
เครียดเครียดเลยกับแม่ว่านะ
เออ
ว่าเอ้ยงามทีดีดูแพรนี่กะคืนยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่เห็นแล้ว
อันเดียวกันเบิดเลย
แม่แม่แล้วนะ
คืน
เออ
มักเยอะบ่
เอออันเดียวเบิด
เออ มักย่อเลยต้องเงื้องหาง อ่ะขึ้นลูกละ
แดด
อ่ะเชื่อนลูกละ
ออกไปแดด
เอิ้น
อะไร
นอนหากระตื่นได้
ทำกระเดินโอ้
ตื่นตื่นได้แต่เช้าอะนอนอีก
น่ารักจัง
รอบสอง
อ่าขอบใจเด้ออุดหนุนเด้อ
เด้ยค่ะ
อันเดียวเบิด
ขากลับมาอุดหนุนใหม่เด้อนางเด้อ
บัวหรอกจ้ะ ไฟสิผลิตเงินท่านปานนั้นจ้ะ
มันแซ่บมาซื้อใหม่บ่ มันแซ่บเลย
แซ่บบ่
ขาขึ้นกับแม่เด้อนางเด้อ
เบิกแย่ปะจืนบ้านะ
ไอ้เพื่อนป้าปิดสองทุ่มหรอก ยังลูก
ตั้งแต่เปิดยังไม่ได้แบะจักเทื่อว่าเอาใจอ้วนอยู่
ว่าแล้วยากอยู่ดอกเป็นบ่ล่ะยากบุญบ่
เออหากันแล้วบ้านนี่
ปีหกเดือนมืออย่าง
คิดเอากินน้ำเก่ง
เออลูกเขาก็ปี
ไม่ได้ค่อยกินข้าวได้
ปีหนึ่งเดือนนี้ยังว่า
ซื้ออันมานมจืดมาให้เพิ่นกินรสอันอัน
มันกินนมแต่แรก
แต่ว่ากินในคิวซุปเปอร์โกแต่ว่าเฮาเริ่มแบบว่า อยากอยากตัวนี้เสริมน้ำหั่นนะ ว่าไปใส่มันสิได้สบายว่ะแล้วก็เลยเท่า
โอ้ยมาขอบใจอะไรค่ะ
เออ พี่ตู้ว่าออกมามาสดีได้วาสนาว่าจักบาทตัดบ่ได้จัก
เดี๋ยววันนี้ไปกินน้ำเลยเด้อ
เออใช่
แบ่งเติมไปตู้ติ๊กมาเลยเด้อ
บ่มีบ่ดาว บ่ดาว ตูหน่อยพื้นว่าตูหน่อยเนาะ กันนอนซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะพี่น้องเนาะ เออไปหน้าตู้ก่อน
เออจะไปไหนวะ
เอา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 เซ่เซ่เซ่
นะ
เอาไหมเอาไหมมึงให้มันบุญอยู่เนี่ย ไปไปค่ะ
กี่ว่าสิเมื่อเพิ่นโทรให้เมื่อ
ไปนะ
เมื่อยังไหม
อย่าหรอก
เมื่อยังไหม
จะได้กลับไปทางเขา เอาสิโทรบอกเขา
เมื่อแบ่งเงินกันมั้
เออ
เมื่อแบ่งเงินกันมั้
เอาสักหน่อยกับมือ
เอาแบ่งกันเด้เงินแบ่งกันกันเด้
แบ่งกันนะ
ไม่ได้ปานแบ่ง
สักหน่อยกับมือเนี่ย
จะได้จากเมื่อจังหน่อยกัน
กี่ว่าแบ่งเงินกันเนาะอยู่เมื่อไว้ไว้จ้ะ อย่าลงได้
คะแนนคะแนนเราใส่หนีบดกลัวหันก็ได้ เอาละเอาไปให้แล้วเนี่ย ให้ยา กูละกล้องพี่น้องเลยเนาะ เวลามานาสิกะ กูละกล้อง สักหน่อยก็เราเห็นอยู่ได้
เราเห็นบอก
เราเห็นทำไมเราบ่าไปใส่เขาบ่าไปหน้าไม่ตู้เขาบ่า
เออฉันให้โตฉัน
สักหน่อยก่อนเด้อสิดอก
เออเออ
เออโทรบอกเขาค่ะ
เออ จังหน่อยก็ได้นั่งหลานมาหน้าแหละ
เสะเสะเสะ เสะเสะ เสะ
อืม
เออนะ มานะ ผมทำกิน
เออไม่ได้มีอย่างดอกโทรมากินกล้วยทอดกันนะ
เออสักหน่อยสิเมื่อ
เออจังหน่อยก่อนนางเลย
วาสนามานะ ตู้โทรน้ำแต่เศร้าคุณเอ้
เออเออยามันดอก
อ่ะด้วยนี่นี่นี่
เออ
อะไรใกล้บ่นาง
เอาให้มันในฉันเงินนะจะวันที่ไล่นางสามสิบนะ
ใกล้บ่
ให้นะ
มึงเอาเงินให้มันในเอื้อใจดอกละ
ใช่ไหม
โอ้ จะฝัน
จะใส่จะใส่หนียังไหม
เบิกกระเป๋าไปใช้ทานดูล่ะ
มาเลยมาเลยผู้ตู้ฉันนะแม่นมาว่าพ่อผู้ตู้ไว้
อืม
ผู้ตู้เมื่อจากด้านขลาดทางนี้นะเฮา
ผมสิแต่งน้อง
อัพ ถ้าติแต่งได้
อย่าว่ามากินแม่ขนมเลยลูก
ต้องเห็นว่าโลมา
เอาไปให้ตู้ลูกไปอะเอาไปให้พ่อตู้แน่นี่
เออจะน้อยก่อนนะอีกชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง
โอ้ยบ่ฮอดหรอกสิหน่อยก่อน
จะเข้าไปทำคุณจะไปได้นอนคุณ
ก็เดี๋ยวเขาก็เมื่อได้นี่นะ
เออเออเออวางฉละเออ เออ
ไปเห็นนะของเจ้าบ่ของเจ้าเจ้าอย่าเอามือบ่
เรียบร้อย ไม่ได้เมื่อได้นางไงถ้าพูดทิมคุณได้หลาย
เจ้าเจ้าพญานะเจ้าบ่ไปแม่
ว่าผมไปได้แม่นะจำตันนี่
พญานะ
พอตัวได้ไป
เอาลูกอะ
ไปไหม
เอาไปให้ประตูไว้ให้ประตูไว้
ตู้ได้ไหมลูกหลานแม่
เอาตัวได้ให้ตู้ให้ไว้ให้ไม่ตู้เออของเฮาบ่นะ
โอ้บ่เฮ้ยนี่ แท้จืดแท้นี่ฮะ บ่นาง
ไอ้ก็อยาก
เออ
เอาให้ประตูไว้ลูก
เออขอบคุณว่าอ้ามยากันหูหลานกูนาง
จัก
ที่ว่าให้จะ
เอาถือประตูนะลูก
อยากให้ได้มานาให้
จำหน้าประตูนั่น
พอยัดเขานะพอยัดเขานะ
มามา
เอาเจอไหมล่ะพ่อ
ตู้ตู้ที่สู้เขาเนี่ย
เออชุดขาวชายแดนอะไรก็เกาะด้วยมันมีบ่อนเกาะมันนะเฮ้ย
เอาไปแล้ววันนี้เอา
เออ
เบิกแม่ให้ไปติ๊กเยอะ
สติ๊กผ้าจัก
เออจะติ๊ก
ลมเลย
ลมเลยติอ้าจะบอกอยาก
นี่เอาให้ไปตู้ลูกอ่ะเอาให้ตู้ไปให้ให้ไปตู้อันนี้
เอามามามาเอินจะพาจะแก้ให้มะ
เอามาให้ตู้ละ
ให้ให้ไปตู้เอาตัวได้ให้พ่อตู้เด้
ได้ให้ประตูได้ดูละ
ตัวได้ให้พ่อตู้ตัวได้ให้ไปตู้นะลูก
ได้ให้ประตูดูละแม่
ว่าได้ของแม่ได้นี่นะ
ละวะนั่นนะ
เอาตัวลำๆนะให้
เออเอาอะไรก็ได้
อ่าฮะ
ได้บ่ใช่ละ
เออตัวใดก็ได้ตัวใดก็ได้เออตัวใดก็ให้
มันเล่นไปตีเจ้าเลยนะ
ตัวใดก็ได้อ่าให้รถเอาให้รถเอา
ได้รถประตูผ่านประตูมัน
อ่า อ่ะ อ่าตัวรถเอารถ
ก็ได้ตัวอะไรก็ได้มานั่งมา
เอารถดูละ
เอารถเอารถลูกละเอาตัวใดเออที่ใดเอาตัวนี้ให้ประตูบ่ลูกบ่
อือ เอาตัวได้ดูละ เอาตัวได้ประตูเรา
ถามประตูรู้ประตูอยากกินตัวใดสะ
ถามประตูอยู่ละ
ตู้อยากกินน้ำลำนะ
ประตูได้กินแต่น้ำลำนะประตูเราไม่อยากกินได้น้ำขาวแต่เชื่อแล้วยังนุ่งลำ
อืม
แค่ชักแล้ว
อืม
นอนท่าชงเทื่อเลยเฮ้ย
นอนแน่ฮะกับเฮาถามมึงยันว่ายันครบนั่นมาครบบาทมาผู้ดีบอลเพิ่นถิ่นพีนะยันว่าครบ
คือบ่มาแท้ ตัวจัก
แล้วเฮาเฮาเมืองคลิปยายอ้วนเฮาก็เลยว่าไปซะไปหน้าซะวะ
มา
ยายอ้วนมาสรุปแล้ววะ
เอ
เอ
เอ้
ยขอบใจ
อหลาน
อ
น้ำเด้อ
ได้ของตู้อะลูกของไม่ตู้ได้ซะ
ประตูเด้อ
อันนี้ของแม่โตอันนี้นะให้ตู้ไปนะไป
อืม อืม
เอาไป
อืมอืมใจอีหลาจ้ะ
ได้กินแห้งเลยตู้เอ
เออ้
ยได้กินแห้งแล้ว
เอออีหลานเอออีหลานตีมือมันจะได้มาดับว่าบางทีมึงไป
อ่าตีมือ
นู่นอีหลานเนาะขอบใจเด้ออีหลานเด้อขอบใจเด้ออีนางเด้อ
ญาติญาติแม่ตู้เพิ่นนะ
เออไม่ใช่เอาแล้วมึงว่าไม่ไม่ใช่มึงไปเชื่องไม่ใช่นี่ว่าไม่เชื่องไม่ใช่เอาไปเถิงดูละเออ
บ่ให้อีกได้แล้วกะ
ไม่ตีมึงนี่นี่อีหลานเนาะ
นี่
ดื้อแท้อีหลานเนาะ
เราญาติแม่ตู้เราบ่ได้กินละ ได้กินแห้งไงเด
แห้งอยู่เด้
้ตู้เอ้ย
ใช้ใช้ใช้อีหลานจากไรครับ
เอามาดูสิไข่หายไหม
มันยัง
เอาเฮ้ยรุ่นใหม่บ่เฮ้ยบัดนี้นะ รุ่นหมุนบ่เฮ้ยบัดนี้นะ
ใหม่บ่เฮ้ย
น่ะถ้าไข่หายเออ
ฮะ เออไข่เอาชิรถบ่
อืม
อ๋อกินได้ไหมอีหลาอยากกิน
รุ่นใหม่บ่เฮ้ยบัดนี้นะ
เจ้ากินก่อน
แซ่บอยู่บ่แซ่บคือเก่าบ่
โอ้แล้วรถบันตี
หมุน
เออมัน
ว่า
เอารถ
ก็สบายแล้วบัดเนาะ
ไข่กินดอกบัน
สบายได้บัด
แม่เตี้ยเราบ่อยากผัวเราแล้วบัดนี้
พอยากแล้วก็เขียวกัดด้วยกันเขียวดี
รุ่นก่อนนะมันจะเป็นคือพาเบียร์
ชื่อเฮือนไผ่นางกัดแท้
ทำไมน้องเฟล
เอื้อนแม่เอ้ยเปล
อ๋อ
เพิ่นเปิดหันขาใหม่อุดหนุนเพิ่นก่อนมาตั้งแต่
อุ้ยกินได้แฮะ
หมวกหัดแล้ว
กินได้แฮะเลย
อ๋อ
โอ้ยงามงาม
งามงามพระชื่อว่าหลาที่ได้ อีหลาก็อยากบ่ ที่ได้ โอ้
ยังไง
โอ้
หืม
เอาขนมเจ้าเนี่ย
เนี่ยขนมตัวน่ะ
ปั่นประตูกินมาลูกไปเอาแก้ปั่นตู้เด้อ
ขนมยังขนมน่ะ
นี่แม่ใส่มักซีรีอันนี้มื้อต้มอันนี้
เม็ด
มื้อต้มหวานมันเนาะคืออยากกินต้มหวานเลยค่ะ
เอาตัวบาทก็ตัดเอาแล้ว อันกระติกเมื่อตู้น้อยกัน
มื้อนั้นเฮาบ่ได้กินผู้ดีมื้อนั้น
กินยังบ่
ยังไงเมื่อตู้น้อยน่ะถอกถอกลงครึ่งหนึ่งนะวาน
ติ
นี่ยังใส่ตัวไม่ใส่แล้ว
บ่เอา
โอ้ยเราก็มีแนวใส่เลยเนาะ
อ๋อ
ยังน่ะได้ยัง
เฮาซื้อเอาต่างหากก็ได้บ่ยากดอกดีไปยากเพิ่นไปเอาของเพิ่น
อันนี้เดือนตู้น้อย มันมีนะใส่มัน
แม่แซ่บอยู่บ่แม่คือเก่าวะคือเก่าติ
แซ่บอยู่เลยคือก้าวนาง
คือเก่าบ่เบิ่งเฮาซิม
เอาตัวมันหันได้เอาซิมเอา
เขาเฮ็ดปลามันใหม่สิเนาะ
เก็บผ่านใหม่สิน่ะ
มันขายยากวะ
อืม
แซ่บอยู่
ขนมบ่นี่ขนมยังนี่ปลาบ่มียัง
มันจะตัดได้แล้วมันสิดีนะ
ไม่ตัดแล้วว่าลูกมาใส่ตัด
จากจากลูกมาบ่มาติ
แต่ลูกมาบ่มา
ว่าว่าโทรแต่เช้าจะเพนดิ
<laughs> นอนพักแม่กิน
อืม
ผักกินไม่ได้ถึงผักมาเถื่อว่ากินไม่ได้
พอจะเช่าก็จะนอนนั่นนอนจะตื่น
นอนลำลำได้
อ้าวเฮามึง
มันยังมานี่
ถามโทษถามอ้วนอ้วน
จะได้หลายบ่ติงงัวน่ะ
ตีนเดียวเนี่ยมันจะได้หลายหลับปันกันได้
เขาบอกเขาบอกอยู่ตอนเขาซอยนางน่ะติงงัวไว้เฮาเด้อเขาเป็นเคยได้นี่วะ
ว่า ถ้าชาใช่เคยอัน เคยกกเคยเข้านะบ่ได้ใช่แล้วเคยพออีวาดนะ ใช่เอ้ยผ้านี่แหละ มาแทนเคยอะ
อืมก็ใช่ฉลาด ฉลาดกับว่าผัว
ใช่แล้วซอยซอยนางจนเบิดอันเบิดกระชากไงนึงว่าเอาเห็ด
ฉลาดกับว่าผัวสิ
ว่าสิย่างว่าสิเข้าไปเอาเบียร์
ว่าอันก้อยแล้วแนมหาผู้ตู้แน่ใจก็บ่เห็น
เราว่าเราน้องชอบหัวนางแมนบอกหัวจะ จะว่านั่งจะว่านั่งบอกหัวจะกูสิได้ ว่าจะได้นั่งหัวแน่นอนเราตีเลยเหรอ
เฮาแนมหาใช้ผู้ตู้อีวาดคือบ่เห็นว่ะ
จะว่านั่งหัวจะเคยปตีเลยจักนี่หว่าชอบดูเมื่อแล้ว
ว่าว่าสิเข้าไปเอาเบียร์มากินได้
เออ
เพื่อนในห้องไปซอยนางจนเบิดชามหนึ่งมาเลย
เออให้ผู้ตู้กินบ่ลูกบ่
ตู้กินบ่ลูกบ่
ตู้กินได้ที่นี่นะ
ตู้ก็กินข้าวอิ่มเลยเนาะ
ตู้กินแล้ว ต่อยาผมกิน
บ้านบ้านเอาขนมพอตู้ไปกินแล้ววะ
ไม่ลงส่งลงเสือลงเดี๋ยวไปไป
ไปไปว่าซั่นทำไมบ่พอกันติ
มากินกล้วยทอดน้ำลูกน้ำร้านมันไม่ได้เป็นอย่างน้อง
เอาแม่นนะเราว่าเราสิไปแต่เด้คือว่าวันที่เช้าบ่ที่เช้าหรือที่หยังมาแล้วว่านะ
เออ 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 อาชีไปได้บุญขึ้นไปเท่าแล้วก็มาถ่าแล้วก็บ่ได้ถ่าได้สิไปด้วยได้หรอ
จะไม่เท่าใช่ไหม
เอ้าไม่เท่าแล้วเองนะ
เฮ้ยไม่เท่าเรานะ
เอ้าไม่เท่าบางเดือนแล้ว
อืม
อยู่ใช่นะ
เพื่อนกระดองนุ่มมันแล้ว
เห็นก็ได้ไหม
เอ้ามือสิบสองเห็นเอาเลย
ป้ามือสิบคำบ่
เออจะบ่คุณไปดอกบ่มีหยัง
เออมือสิบสองคำ
เห็นป้าอะไร
แล้วมาเอากล้วยเมื่อวานนี่เด้
มือสิบคำบ่เห็นป้าน่ะ
ตุงมันชุกผู้จ้องชีวานกับชับ
มือเก้าคำ
อืม
มือสิบคำมันดองเพื่อนอีเมนนะนั่นนะ
อืม
ตกกระลูกตกนะหาลงมาแม่ลงมาแม่
แล้วล่ะตกแล้วล่ะตกแล้วล่ะ
เดี๋ยวมาแล้วขนมจ้านี่ก็กินมาได้นี่
เอาลงมา เอาไว้ขนมนี่
อีดื้อแท้บ้านบอก
มาจนซ้ำนี่ยังไม่มาสักวัน
มันมีตองเนาะตองเหียนคักดีสิ
เออมีนะ
บ่มีหยังวะ
เอาเมื่อห่อกระต้มมันจะได้หมกทั่วตึกกระต้มตัดกินไง
หวานได้ละกูจงไว้หวีนึงก็ชุบคักคักหวานช่ำน่ะ
บ่
หวานช่ำมึงน่ะกูกินหวานหน่อยนึงน่ะ
กล้วยเจ้านะ
เออกล้วยกูเองนะกูบักให้ป้าเลยกล้วยสิบปีแต่กูเอาหวีนึงให้ละเก้าหวี
ให้ประตูเติมพลังแน่
ตู้เติมพลังแน่ละนอนไปชอดดูเลย
ไม่หือ
เราเราจักว่าเราจะได้ช่วยนางหยาบเราเลยนอนลงมาตื่นวะ
เราจะความอยู่ที่
หนังว่ากหลายหนึง
บ้าหยาบแค่หยาบบ้าจนเจ็บมือหนังนะ
หลายแล้ว
เอามา เอา
บุญ
เมื่อแล้วแต่
น้ำพาเอาน้ำไม่
ไปแล้ว
หัวแรงผมเมื่อแล้วหลุด
พาเนี่ย เอาน้ำไม่พาเนี่ยไว้
หัวมาจอดตรงเงินนี้หลุดนอนว่านอนดินเดียวรับตัวห้า
เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนก้อย จักแซ่บบ่แซ่บแล้ว
เออ แซ่บอยู่เนาะมันไม่ได้เผ็ด
แจ้งฟ้อง
ไม่เพี้ยนหยาบ
รอบมันเราก้อยกินนะนะให้พวกคนซอยนะ
เอออืม เออ
เผ็ดเผ็ดเอานะ
เผ็ดแน่นั่น
ป้าว่าเราแซ่บอยู่หักเราว่ามันยากเราว่ายากแล้วงัวเฒ่าอะเนาะ
อันนะ
ว่าเถาอ่ะ
อ๋อจะจะพูดดินเลยนะไง
อัน อันนี้ยังวะ อันเพิ่นก้อยอันกินกันเองนะพ่ากันซีมนะไม่ใช่คือมาเค็มกันเลย
พ่ออันมักบ่มาเลย
โอ้
พ่อนะ อืม
ใจน้อยอะไรลงในลูกเซ่อเซ่อในลูก
นั่นไก่ลอยคำเลยคุณเก่งก็ตาย บอกคำด้วยขาดกินได้เลยทีหรอ ขาดกินได้แค่ดอยเจ้าดิกินเสียงกินแท้สิหรอคำเอ้ย
เอ๊ะแต่
หนาว
เฮ้เฮ้สิ
อะไร ไม่ละ
ใช่คือไงได้
เด็กงามเลย
มันจะชุ้งค่ะ
บ่
บอกตู้
เด็กงาม
มันถูกเฮีย
ใส่ส่วนน้องตึกนึงอันนี้
เอาตุ่มมันเหี่ย เอา
ไปละ
เอาวันนะ
เออไล่ไก่คำบ่อนนะเออ
วันนะวันนะ
แล้วกินไหมขนมนะ
อยู่มาทางนั้นน่ะอยู่ปลายมาเฮือนเอออยู่มา
กายมาเฮือนแล้วแหละ
เออ
เราตักสาดเปื้ออยู่
เออ
เขาว่าไปหน้าไปตู้กันเด้อว่ะ
เราจะเราจะตบเรามันนี่เราว่านี่มันตบจะนอนเรา
อย่างนอนนะเขายังนอนจนบ่จักตื่นวะ จนว่าสองโมงก็เย็นมาดินน้ำกาวเขาไปดินน้ำแล้ว
มาจะไปฉันนะ
มาพี่ดูพี่ เอามาให้ประตูกินน้ำแน่ขนมนะไม่แม่กินแน่แม่อยากกินแน่ขอแน่ขอแน่
แม่ก็อยากนะไหม
ไว้ดูไว้
ขอแน่
ขนมน้ำมือนะแม่ขอกินนะ
ขอแน่อยากเด้
อย่าเลยดิ
ขอกินนะกว่าวาสนาคนงามเอ้ย
วาสนาคนงามเอ้ยที่หานานานา
อ่า พ่อนี่
ฮานป้อนอีกฮานป้อนไปอีกฮาน
ไม่มา
กันที่อีกหันเนาะ
เอาไปให้ประตูไป ให้กูกินน้ำแน่จนนี่อ่ะ ปอนตู้ก็ไม่ตู้เนี่ยไป
ตู้กินแล้วนอนตื่นเนาะ
เสือเสือท้องชื่อให้เจ้าเขาคือเห็นเจ้านุ่งเจ้าเสือ
มันขัดได้ยังแต่ก็
อะไรนะ
มันบ่
พองไงแต่ก็พอง
บ่ บ่พอ
แต่กำลัง
ขับบ่
เอ้ยเถื่อ
เสื้อตัวใหญ่นะตัว
เถื่อเถื่อ
มันมัน
ตัวท้องชื่อไม่พ่อหมแม่นะ
มันหนานะ มัน
มันห่อนดิ
ยุบย้ำหนาวเลย นุ่งก็ห้อน
อืม
จากได้เสือมาสองอย่างสองอย่างนั่นมุลุ
ไปให้ประตูกินน้ำแน่ลูก ป้อนตู้เด้อ
สมัครที่เด้อ
จ่ายจ่ายนุ่งเสื้อแดงเก่านี่วะ
แม่
เสือน้ำคุณต้อง ชื่อให้มันคัดแคนมันแก้ว
อันนี้อันนี้เสียห้าหรือว่าซื้อหายนี่
เสือมันโตชื่อให้
ตัวนั้นน่ะใส่บ่ได้เนาะอันสองตัวนั่นเนาะ
อืมใส่ใส่บ่ได้
มันแน่นตอนนั้นเนาะอันนี้ผู้ดีตัวนี้
แน่อืมแน่อันนี้พี่ นะ
ทีนี้เพิ่นก็ใส่เสื้อตัวนั้นน่ะคัดแท้เพิ่นน่ะ
ถึงเขา คัดแขนเลย
แค่อีกได้ก็จะเฮิงได้ช่างก็
คัดแขนนี่เขาเพิ่งดี
บ้ายไปครบอยู่หั่นดอกทีนี้นะ
พอดีตีนี่ดิ
อืม
เมื่อบุญนั่นดินมักลอกเราเบิ่งเงินไอ้แดงนั่นนั่นเที่ยวไปแต่เงินไอ้แดงนั่น
บักแดงเก่งๆว่าได้บักแดงก่อนเงิน
นี่วาดวาดแรงว่ะวาดว่ะ
ถ้าดินได้พอเขาได้บ่ได้กะพันหนึ่งสองพันได้
นอน นอนทอดดูเมื่อจนคำมาวันแดง นอนเรือจอดดูเมื่อ
มันไปใช่แม่แล้วเนี่ย
กอง นอน
นอน
อืม
น้ำนั้นมันคือ
เดี๋ยวเราตื่นแล้ว
อืม
ขึ้นมาอีกแล้ว
นะ
นอนกันแต่เช้า
อัน โอ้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 มิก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 อยู่
ฟังฟังฟังไปว่ากับมันคอกูคนได้เงินน่ะ
ขอกู
อืม
ให้ก็คอ
คนได้อืม
อืม
ขอเบิดได้
ยามันดอกคะแนน
อัน
อืม
มันคอให้มาให้ยามัน
อันตาอันพอไอ้เดือนนะ
แต่มันก็บ่ได้ขอหลายหรอกขอเทื่อ
ขอสองพัน
พอไอ้เดือนอันใส่เราอันหามหามมากุ้งไก่ช่วยเลย
ละพันสองพัน
อืม
จักว่าเราจ้างมันจักมันเวียนแต่เราเลย
เออจ้างเนี้ย
อ่ะ แซ่บบ่แซ่บบ่
ปั่นกันขนมกอกมาปั่นกันวานนี่น้ำกับปูตะขวด
นั่นยัง
น้ำเขียว
น้ำมัน น้ำเขียว
เป็นแพ็คน้อยนะ
แพ็กไงนะ
แล้วเป็นไงนะ
คือว่าแพ็คน้อยนะ เบิ่ง
เออเขากินเบิดได้อะไรนะ
โอเคจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
บัตรเลิกมากเลย
อืม
ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนวาสนาดินน้ำ
อืม อืมสบายดี
ในตู้ก่อน
มานานนะ อืมสบายดีเนาะนางเนาะอืม
ดินน้ำประตูไม่ตู้ก่อนไปแล้วสบายดีหูภสิปอนประตู
อืม
อ่า
เพิ่นต่อ
ใจแน่นางเนอะ